สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นกับดักหมูป่านะครับผม ตัวแป้นเหยียบนะครับ ตัวแป้นเหยียบนะครับเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับผม ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงดีด2ขาคู่นะครับ มี2ฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม แล้วก็ในชุดนะครับก็จะมีสลิงนะครับ มีสลิงเป็นสลิงสายคู่เหมือนกันนะครับ เป็นสลิงสายคู่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เป็นสลิงสายคู่นะครับ ลูกหมุนสแตนเลส304นะครับ แล้วก็ตัวท่อนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวสปริงนะครับ สปริงเป็นสปริง2ชั้นนะครับผม สปริง2ชั้นแบบนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ แน่นติดแล้วไม่มีหลุดนะครับผม มีน็อต มีสเกนยูแถมให้นะครับในชุดนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับก็ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ถ่ายไว้
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องปะ
ไม่รู้มั้งไม่รู้สิ
มีซับ แปล
อ่ะล็อกนี่นะล็อก ฝั่งนี้ไว้ก่อน โอเคนี่อ่ะมา อันนี้ต้องออกแรงดึงนิดนึงนะครับ นะได้ฝั่งนี้มา อ่ะโอเคสปริงทุกตัวมันจะเท่ากันหมดนะอันนี้ออกแรงดึง ดูนะ ดึง มันจะรู้สึกว่าเหมือนมันจะแน่นใช่ไหมก็เราก็จับให้มันเข้าไปในกระบอก เห็นไหม มันสามารถเข้าไปอยู่ในกระบอกได้ แต่เราต้องออกแรงดึงนิดนึง ต้องออกแรงเยอะ เห็นนะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะรู้สึกว่ามันติดหน่อยแล้วเราก็ จัดให้มันเข้าไป อ่ะโอเค